ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กับเมนูอีสานนะครับ นี่ก็คือแมงดา กับ แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลังนะครับวันนี้เราก็จะมาทำ ตำแจ่วครับวันนี้มีพริก หอมกระเทียมคั่วนะครับเอา วันนี้เรามาทำเมนู ตำป่น ซุปมะเขือเนาะซุปมะเขือใส่แมงดา เอาลุยเลยครับ วิธีตำครับก็ ตำเราตำอีซ้ายนะครับ เราถนัดซ้าย คิดแบบบ้านๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่
แมงดาบ่ทันได้ใส่
อ๋อลืมใส่แมงดา
อืม
โอ้ตาย
อืม
ตอนนี้เรามีกระไน หนูนา มีหนูนา มีกระไนด้วยนะครับย่างกระไนแบบบ้านๆนี่นะครับเห็นไหม สับๆก่อนนะครับมันจะได้ กินเลย โอ้ นี่แมงดามันคือพี่จังกันนี่อย่างนี้ไข่มันบอก นี่อย่างมัน
ไข่
ไข่แมงดาบ่ โอ้ไข่แมงดามันจะเขียวๆครับ ตัว
อันนี้ตัวผู้ จะตัวเล็กๆตัวนี้แหละตัวที่แซ่บ
เขียวๆมันนี่มันจะทำให้หอมนะครับรสชาติหอม ละมุน หอมละมุน
โอ้เหม็นเว้ยตัวนี้ไหม
โอ้
ตัวนี้เหม็นแห้งวะ
บ่แมงดาเหม็น โอ้แมงดานี่มัน แมงดานี่มันชอบ โอ้นี่เขียวๆนี่
ไข่มัน
นี่ไข่ครับไข่แมงดามันจะเขียวๆครับ ใครไม่เคยเห็นครับก็ไปหาเอานะ ไปหาเอาที่นานะครับ หากินยากครับอีสานบ้านเรานี่ไม่ค่อยมีแมงดา
ไม่ต้องใส่มันหรอก
เมื่อวานนี้นะครับก็ไปหาตาม รถเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ไถนาเนาะ
ไถนา
เราตัวนี้ได้จากการไถนา ฟัง ตำครับตำ โอ้ครกเดียวนี่เราใส่ถึง 4 ตัว
สี่ตัว ไม่ใช่สี่เด้
นะ5 ตัวบ่
ห้าตัวเด้นี่
แมงดา5ตัวครับโอ้ หอม ใครไม่ชอบเหม็นครับ แต่ว่าคนชอบในหอมครับ ใครกินไม่เป็นก็ไม่ต้องกินนะครับ แมงดา
กินไม่เป็นก็เป็น
นี่เราตำแล้วนะครับเราจะใส่มะเขือด้วยนะครับซุปมะเขือนะครับ
ครับ
มะเขือก็ เทคนิคนะครับก็คือ ต้มใส่น้ำปลาร้า ด้วย <coughs> จะได้มีรสชาติ <coughs> หอม อีสานบ้านเฮา เบื้องหลังนะครับเบื้องหลังในการกิน บางคนไปซื้อเอาสำเร็จนะครับไม่รู้ ว่าการทำเขาทำกันยังไง กินได้อย่างเดียว สำหรับวิธีการทำนะครับนี่ครับ นี่เราก็ใส่ไป ถ้าอยากให้มันอร่อยก็ใส่ ผงนัวเข้าไปด้วย ใส่เยอะ
เอาผงนัวมาเฮ้ย
ใส่เยอะอร่อยมาก
เอาผงนัวมา
ใส่น้อยอร่อยน้อย ผงนัวครับ ต้องอายิโนโมโตะ เอา ตำลงไปครับ
ผงนัวมา
ตำ โอ้มันมีตัวแก่นำเนาะ ไม่ได้เลือกเนาะ
พอเดือด บ่เป็นหยัง เครือบ้านเฮาบ่เป็นหยัง
แก่
แกนิดนึง มันมีแกหรอก เป็นหนุ่ม เออใส่ใบหยังบาดหอมเปรย์บ่
หัวบ่
ฮะ
นี่ครับ ซุปมะเขือครับใส่แมงดา ใส่ลงไปเลย
ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
ตำไปเลยครับ โอ้ครับแมงดาครับกลิ่นหอมละมุน โอ้สุดยอดครับนี่ครับตำไปครับนัวเข้าไปนัวนัวนัวใส่กัน นัวนัวนัว โอ้หามันเข้ากันในหุ่นแมงดาหุ่น โอ้โห แล้วซี่ก็ใส่ โอ้โอ้
ได้
โอ้โอ้ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวกำลังนึ่ง ครับ ข้าวเหนียวตุ้ย คำบอกใหญ่ๆเนาะใส่ปากเอ้ย แซ่บคัก แบบอีสานอีสานบ้านเฮาครับ โอ้ยพอให้มันเหลือตอนนี้เยอะเอาแดกไหล
น้ำใช่ป่ะ
น้ำใส่จักน้อยนะครับน้ำปลาร้าจักน้อย
น้ำปลาร้าใส่หน่อย
ใส่นิดนึงให้มันมี
น้ำต้มมันนี่แหละ
พอใส่หลายมันสิ
ใส่ได้สิ
คือ
โอ้ย
มันสิคือต้มปลาเลย มันสิคือ ต้ม
ใส่หลายได้เค็มเลย
มันสิ จังไรล่ะมัน
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
สิแบบว่า
มันสิบ่ตุ้ย
มันตุ้ยยากนะ
ตุ้ยยากนี่พอดีเลย
นี่ครับ นี่ล่ะ น้ำปลาปรุงรส เข้าไปหน่อย เราชิมก่อนนะ
น้ำปลาไหม
หรือมีเกลือแล้วชิมก่อนเนาะ ชิมก่อน
ปลาหน่อย
ใส่เยอะเค็ม นี่ครับพี่น้องครับ หอมหอมหั่นมา นี่ครับพี่น้องครับ ให้เห็นแบบสดๆเลยนะครับ
อืม
สดๆสดๆครับอีสานบ้านเฮา
จาง
โอ้ หากินยากเลยครับนี่คน ซุปมะเขือนี่ก็มะเขือนี่ก็ต้นปลูกเนาะ ปลูกอยู่
มะเขือก็ปลูกเอง
ปลูกเอง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติไม่ได้มียาไม่มีอะไรครับปลูกเองครับ
ไร้สาร สั่งซื้อได้นะครับ
ใครสนใจก็
มะเขือ
สั่งมะเขือได้นะครับ
สั่งมะเขือสั่งผัก
ผักพริก
สวน
หอมกระเทียมมีหมดนะครับ มะนาวถ้าใครอยากให้มันมีรสชาติเปรี้ยวนิดนึง
ใส่ใบโหระพาแซ่บ
ใส่บ่
ผักมาใส่นิดนึงก็ได้ครับมะนาวเพื่อให้มันมีรสชาติ
มะนาว
นี่ครับหอมโอ้สุดยอดนะครับแค่นี้เราก็ไม่ต้องไปใส่อะไรมากมายแล้วครับเสร็จแล้วครับ
มะนาวมา เดี๋ยวใส่มะนาวหน่อย
เรียบร้อย ใส่มะนาวอีกนิดนึง คนโคเลโคเล <laughs> โคเลเข้าไป นั่นพอดีเลยเนาะ โอ้เมื่อกี้คิดว่าน้ำมันเยอะไป
เยอะ
ไม่ได้พอดีเลย
มันจะอืดไงมันจะ
นี่ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับตุ้ย หรือจะใครจะกินกับข้าวสวยก็ สบายเหมือนกันกินอร่อยเหมือนกัน ก็ต้องใส่หลายเด้อบักนาวเด้อใส่หลายสม เอาพอแค่นี้นะ เอาละนะครับนี่คลิปนี้นะครับเป็นการทำอาหารแบบพื้นบ้านของเรานะครับ นี่เบื้องหลังนะครับเบื้องหลังการทำอาหารบางคนนี่ไปซื้อกินอย่างเดียว ทำไม่เป็นนะครับ ชิม ชิมปึ๊บนี่ครับพ่อครัว เป็นไงครับ โอ้ยข้าวก็ต้มไก่อีก แซ่บกว่าต้มปลา
เยี่ยม
แซ่บกว่าต้มไก่
อร่อยอร่อยอร่อย
ใส่อีกนิดนึงหน่อย
ขอน้ำปลาหน่อย
จะได้นัวๆ
อืม
เอานะครับก็ไม่ต้องใส่มากแค่นี้แหละ ใส่ชูรสใส่เยอะอร่อยมากใส่มากอร่อยน้อย
แล้ว แซ่บหลาย ชิมไหม
ชิมเลย
ชิมดู
ชิมเลย
แล้ว
นะ
อร่อยแล้ว
นี่ตักเสิร์ฟนะครับพร้อมเสิร์ฟนี่ครับ คนสำหรับกินน้อยก็ไม่ต้องตักเยอะนะครับ นี่ถ้าซื้อเขาเนี่ยโว้ถ้วยนี้นี่20 บาทนี่40 บาทแล้วครับนี่40
โอ้ย
บาทแล้ว
ช่วยไม่ได้
50 บาทแล้วครับนี่
<laughs>
60 บาท
อืมมันไม่ใช่น้อยๆเลย
อ้าวได้ประมาณ60 บาทถ้าขายก็โอ้60 บาท ประมาณนี้นะครับ60 บาท มะเขือปลูกเองครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ